บทที่สอง สภาวะธรรม รากเหง้าของความคิดเหล่านี้มาจากความกลัว หรือความต้องการเอาตัวรอด ซึ่งที่จริงการเอาตัวรอดก็เป็นเรื่องที่สมควร เพราะหากมนุษย์ไม่มีสิ่งนี้ โอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ไปจนสิ้นอายุขัยนั้น ก็อาจจะเหลือน้อย ซึ่งความต้องการเอาตัวรอดนี้เอง ที่มันค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นอุปนิสัย ที่แสดงออกมาอย่างอัตโนมัติ กลายเป็นความเห็นแก่ตัวที่ฝังอยู่กับจิตสำนึก และเมื่ออุปนิสัยการทำเพื่อตัวเองนี้ ฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้นก็คือ การคาดการณ์หรือคาดหวัง และเมื่อเธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอคาดการณ์นั้นจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง มันก็จะพัฒนากลายเป็นความวิตกกังวล ซึ่งความวิตกนี้เองที่แยกคนออกเป็นสองกลุ่มอย่างชัดเจน บนโลกของเธอมีคนที่ตกอยู่ในสภาวะแห่งความวิตกกังวลนี้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะมีเพียงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ปลดปล่อยคลื่นนี้ เช่นเด็กเล็กๆ หรือคนวิกลจริตเท่านั้นที่อยู่นอกเหนือกระบวนการ และนี่คือเครื่องชี้บ่งว่าใครบ้างที่อยู่ในสภาวะการพ้นจากความทุกข์ เพราะความวิตกกังวลคือเครื่องพันธนาการที่ทำให้เขามีความทุกข์ เดี๋ยวนะครับ ท่านกำลังจะบอกผมว่าเด็กเล็กๆและคนวิกลจริตมีสภาวะธรรมขั้นสูงกว่าพวกเราอย่างนั้นหรือครับ ผมถามกลับ ถ้านับแค่เรื่องความวิตกกังวลนั้นถือว่าใช่ เพราะใครก็ตามที่สามารถตัดเรื่องการพะวงต่อสถานการณ์ของตนออกไป เขาคนนั้นก็ถือว่าไม่อยู่ในความทุกข์ เช่น ต่อให้เด็กเล็กๆ หรือคนวิกลจริตนั้น เกิดอยู่ในครอบครัวที่ยากจนที่สุด ลำบากยากแค้นที่สุด เขาก็ไม่รู้สึกว่าตัวเขาทุกข์ เป็นต้น แต่ยังไม่ถือว่าคนเหล่านั้นมีสภาวะธรรมชั้นสูง เพราะเขายังต้องมีองค์ประกอบอีกสองอย่างคือ หนึ่ง ความสามารถในการควบคุมความคิด ควบคุมการกระทำ หรือที่เธอเรียกว่าสติ และ สอง ความสามารถในการผลิตคลื่นความถี่ด้านบวกสูงสุด ผ่านการกระทำอย่างเป็นรูปธรรม หรือที่เธอเรียกกันว่าความรัก ซึ่งสองอย่างหลักนี้ถือว่าสำคัญที่สุด จะมีแค่มนุษย์ที่ผ่านการฝึกฝนเป็นอย่างดี และมนุษย์ที่มีปัญญา อันประกอบด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า อะไรเป็นอะไร อะไรส่งผลต่ออะไร และอะไรไม่ส่งผลต่ออะไร จนท้ายที่สุดเกิดเป็นความปิติสุข สุขที่เกิดจากความกระจ่างแจ้ง เราจะเรียกบุคคลผู้นั้นว่ามีสภาวะธรรมขั้นสูงได้ แล้วอย่างผมนี่ล่ะครับ ผมก็มีความวิตกกังวล ตัวอย่างเช่นตอนนี้ในสมองของผม มันมีความคิดวนเวียนอยู่ตลอดเวลาว่า จะทำอย่างไรให้ภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายมานั้นสำเร็จ จะทำอย่างไรให้มนุษย์ทุกคนพ้นจากพันธนาการที่เป็นอยู่นี้ ผมตั้งข้อสังเกต แบบนี้ฉันไม่เรียกว่าความวิตกกังวล แต่ฉันเรียกมันว่าความปรารถนาอันแรงกล้า ซึ่งความปรารถนานี้ประกอบขึ้นจากความรักชั้นสูงสุด มันเป็นความรักที่มีต่อมนุษย์ทุกคน มันเป็นความรักที่มีอานุภาพทางพลังงานสูงกว่าความรักใดๆ มันคือความรักที่จะปรากฏเฉพาะคนที่เป็นมหาบุรุษเท่านั้น เขาตอบ ท่านครับ แล้วผมจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ ผมถาม นี่แหละคือภารกิจที่แท้จริงของเธอ การมาของเธอครั้งนี้จะไม่เหมือนกับใครเลยในอดีต ที่ผ่านมาศาสดาทุกพระองค์จะมาพร้อมกับการประกาศสัจธรรม จะมาพร้อมกับบทบัญญัติที่สร้างการเปลี่ยนแปลงทางจิตสำนึกให้กับผู้คนเฉพาะในบางพื้นที่หรือบางภูมิภาค ซึ่งมันก็จะค่อยๆพัฒนาเป็นศาสนาที่สืบทอดต่อไป แต่น่าเสียดายที่ผู้ทำหน้าที่สืบทอดกลับใช้คำสอนของศาสดาเหล่านั้นมาเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจ โดยทำให้เกิดความกลัว จนส่งผลต่อเนื่อง กลายเป็นการสร้างความกังวลซ้ำเติมเข้าไปอีก ผลลัพธ์ที่ออกมาเลยดูเหมือนว่าศาสนาของเหล่าศาสดาทุกพระองค์ จึงยิ่งเจริญเติบโตทางด้านกายภาพมากขึ้น เพราะเหตุที่ใช้ความกลัวเป็นแรงกระตุ้นให้ผู้คนต้องทำอะไร แต่ไม่ได้ทำจากความปรารถนาของจิตที่อยู่เบื้องหลัง หรือที่เธอเรียกกันว่าจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ความแตกต่างในภารกิจของเธอคือ นอกจากเธอจะมีหน้าที่สร้างบทบัญญัติใหม่เพื่อเปลี่ยนจิตสำนึกของมนุษย์โลก ซึ่งไม่ใช่แค่จำนวนหมื่นคนหรือแสนคนดังเช่นในอดีต แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงจิตระดับมหภาค ถ้านับเป็นจำนวนจะเท่ากับคนเกือบทั้งโลกเลยทีเดียว นอกจากนี้เธอยังต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เกิดขึ้นบนโลกของเธอด้วย ตอนนี้โลกกำลังเสื่อมโทรมถึงขีดสุด และกำลังเดินทางสู่ความหายนะ เธอจะต้องทำหน้าที่พลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือ และจะต้องเป็นผู้ที่ฟื้นฟูให้มันกลับมาเป็นสวรรค์ เป็นแดนสุขาวดี เฉกเช่นครั้งแรกที่มันเคยเป็น คนในอดีตจึงสื่อภาพสัญลักษณ์ของความเป็นเธอ โดยให้เธอมาพร้อมกับอาวุธในมือ มาพร้อมกับเครื่องทรงที่วิจิตรการตา บางทีก็สื่อสารออกมาในรูปของคนที่มีพลังอำนาจ มีพันมือพันหน้า พวกเขาต้องการสื่อให้คนในอนาคตเห็นภาพแห่งอำนาจ จากเครื่องมือสมัยใหม่อันทรงประสิทธิภาพที่เธอจะนำไปใช้ โอ้โห แสดงว่าภาพโพธิสัตว์พันมือนั้นหมายถึงผมอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ก็ไม่เชิงนะ ที่จริงมันมีความหมายว่า เธอจะมาพร้อมกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่เคยอาสามาทำงานร่วมกับเธอ พวกเขาจะมาพร้อมกับทักษะพิเศษในทุกๆสรรพวิชา พวกเขาจะนำมันมาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสรรค์โลกใบนี้ขึ้นมาใหม่ เธอไม่สามารถทำได้ตัวคนเดียวหรอก เธอต้องอาศัยพวกเขา พวกเขาเป็นใครมาจากไหนครับ ผมถาม เอาล่ะ วันนี้ ฉันจะให้ตัวแทนของฉัน พาเธอไปทำความรู้จักกับพวกเขาว่า เขาเป็นใคร เสียงพระเจ้าภายในตอบ ไปที่ไหน ไปยังไง ผมมีงานต้องทำนะครับ เปลี่ยนเป็นวันอื่นได้ไหม วันนี้ผมมีนัดเสนองาน ผมต่อรอง เธอกำลังเอาความกังวลมาใส่ในหัวเธออยู่นะ รู้ไหม วางใจเถอะ เรื่องนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่ฉันมอบหมาย เขาจะจัดการเรื่องนี้เอง เสียงในความคิดตอบ ได้ครับ แล้วผมจะไปเจอเขาที่ไหน และจะรู้ได้อย่างไรว่า ผมกำลังจะถามต่อด้วยความอยากรู้ เสียงในความคิดก็แทรกขึ้นว่า เดี๋ยวเธอก็รู้เอง หลังจากที่รถโดยสารประจำทางจอดที่จุดหมายแล้ว ผมใช้เวลาอีกไม่กี่นาทีก็มาถึงตึกที่ทำงาน ภายในตึกมีห้องโถงใหญ่ ผู้คนเดินกันขวักไขว่ ก่อนทางขึ้นลิฟต์จะต้องผ่านประตูอัตโนมัติที่ใช้การสแกนบัตร ระหว่างที่ผมกำลังง่วนอยู่กับการหาบัตรพนักงานในกระเป๋าเป้อยู่นั้น หางตาผมก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่ง รูปร่างผอมสูงใส่กางเกงยีนสีดำ สวมเสื้อคล้ายเสื้อกันหนาวแขนยาว แบบมีหมวกคลุมหัวสีเทา ยืนต่อคิวจะเข้าช่องสแกนบัตร ถัดจากผมไปสามช่อง ผมมองเขานิดนึงเพราะสงสัยว่าคนคนนี้ทำไมต้องเอาหมวกผ้านั้นคลุมหัวด้วย เมื่อเจอบัตรแล้วผมก็สแกน แล้วเดินผ่านประตูตรงเข้าไปยังลิฟต์ที่มีผู้คนยืนรอกันเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อผมมาถึงหน้าลิฟต์ ผมก็เห็นชายคนนั้นที่ใส่เสื้อกันหนาว แบบมีหมวกคลุมหัว มายืนอยู่ในกลุ่มคนที่รอลิฟต์เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ผมกำลังมองเขาอย่างเพ่งพินิจว่าเขาเป็นใคร ประตูลิฟต์ตัวที่ผมรออยู่ก็เปิดออก ผมจึงรีบเดินเข้าไปทันที ผมกดลิฟต์ชั้นที่สิบสอง ซึ่งเป็นชั้นที่ผมทำงาน แล้วเดินเข้าไปยืนด้านในสุด พร้อมๆกับคนอื่นๆที่กำลังเบียดเสียดกัน ก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดลง เพราะคนเต็มแล้ว ผมก็ชะเง้อมองหาชายน่าสงสัยคนดังกล่าว ว่าเขาอยู่ตรงไหน แต่ก็ไม่เห็นเขาแล้ว เธอมองหาฉันอยู่หรือ มีเสียงเบาๆจากผู้ชายที่อยู่ด้านหลัง ผมรีบหันไปมองเขาในระยะประชิด เขาคือชายคนที่ใส่เสื้อแขนยาวสีเทา มีหมวกคลุมหัวจริงๆ เขายืนอยู่ด้านหลังเยื้องไปทางขวาเล็กน้อย เมื่อผมเห็นหน้าตาเขาในระยะประชิด เขาเป็นคนผิวขาวหน้าตาดี จมูกโด่งตาโตในตาสีฟ้า ปากของเขามีลักษณะกว้างและหนากว่าคนทั่วๆไปแต่ก็ดูสมส่วน ครับ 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 ผมตอบเขาแบบติดๆขัดๆ เพราะเป็นช่วงกึ่งตกใจกึ่งประหลาดใจว่า เพราะก่อนที่ผมจะเดินเข้ามาในลิฟต์ ผมยังเห็นเขายืนอยู่ท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก ห่างออกไปตั้งไกล และเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่เดินเข้ามาในลิฟต์ ผมก็แน่ใจว่าตนเองเป็นคนกลุ่มแรกๆที่เข้ามา ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ชายคนนี้จะเดินแทรกผู้คนที่แออัดยัดเยียดมายืนข้างหลังผมได้ หลังจากนั้นความคิดก็ผุดขึ้นมาทันทีว่านี่คงเป็นตัวแทนที่พระเจ้าส่งมาหาผมกระมัง คุณคือคนที่พระเจ้าส่งมาใช่ไหมครับ ผมลองถามเขาด้วยความคิดเพื่อพิสูจน์ว่าเขาจะใช่คนที่พระเจ้าบอกหรือไม่ และไม่อยากถามด้วยการออกเสียง เนื่องจากมีคนอื่นอยู่แน่นลิฟต์ ใช่แล้ว เขาตอบกลับมาในความคิดเช่นกัน คุณกำลังจะพาผมไปไหนหรือครับ ผมถาม เธอจงวางใจเถอะ ทุกอย่างจะเรียบร้อย เสียงเขาตอบกลับ ไปกันได้แล้ว จับมือฉันไว้ เขากระซิบเบาๆ ขณะที่ผมกำลังมองดูตัวเลขที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ชั้นไหน มันกำลังเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ เก้า สิบ สิบเอ็ด ผมทำตามที่เขาบอกโดยดี วินาทีที่ผมสัมผัสกับเขา มันเหมือนมีกระแสไฟอ่อนๆ แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มือเขานุ่มเหมือนมือเด็กแรกเกิด หลังจากนั้นดูเหมือนเขากำลังตั้งใจกำหนดอะไรสักอย่าง เพราะรู้สึกว่าเขานิ่ง และบีบมือผมแน่น